กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
เหมาะ การันตีให้ เชื่อเหอะว่าเนี่ยอันเนี้ยให้ลองเล่นตั้งแคมป์แล้วเป็นไงแล้วโดนปืนเขากดฟรีแล้วเราเราเราเหมือนเราบีบอะแล้วพอปืนเราล้มปุ๊บเราดันขึ้นมาไม่ได้เว้ยอันเนี้ยคือ มึงต้องดันขึ้นมาแทนเว้ยเล่นเหมือนทุกครั้งที่เราเล่นอะ
ยี่สิบวิ
ร้านแดงเข้างัดฟรีอ่ะ
ยังไม่ฟรีสิบห้าวิเนี่ย
ผมเห็น ready แล้วผมเห็น ready แล้วเอาไงเอาไง
ไม่ต้อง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 ของไม่มีของไม่มีของไม่มีอย่าเล่นเสีย
ของไม่มีของไปไปก่อนไปก่อน
เลยซื้อของก่อนไป
เล่นกับใคร
กูกูเล่นแล้วนะกูเล่นแล้ว
เอาพี่ทีเล่นเนี่ยเอาไงพี่ทีเล่น
ไอ้ไอ้เหี้ยพี่กูโดนกูไม่ช่วยกูไม่ช่วยพี่นะ
ลงลงลงมึงลงไปเลย
ปั๊มแดง
ปั๊มแดงปั๊มแดงปั๊มแดง
อยู่ใกล้
ลงลงลง
ด่าโดนด่าฟรีกันอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่มีไอดีนะ
เออนั่นไหนที่กูกำลังจะบอก
ชุบกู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  โอ้โหโดนด่าฟรีชัวร์ ตายดิควายตายดิโง่ไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ตายดิมึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรเอ้ย
เป็นไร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 บ้าเป็นไรเป็นไรแล้วมึงเป็นไรแล้วมึงเป็นไร แล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
แล้วเป็นเหี้ยอะไรควายแล้วเป็นเหี้ยอะไร
แพ้บ้านแล้วกูแพ้บ้านแล้วกูแพ้
แล้วทำอะไรกูได้ก็แพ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 ้ไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้เป็นไรมึงไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้ เป็นไรมึงไอ้ขี้แพ้ มึงเป็นเหี้ยอะไร อะไรแก๊งแตกอะไรแก๊งแตกอะไรแก๊งแตกอะไรควายแก๊งแตกอะไรมึง
โดนเล่นแตกแก๊งแตกไอ้เหี้ยกาก
อะไรแก๊งแตกอะไรมึงแก๊งแตกอะไรมึงตายดิควายตายดิ
ควายควายแล้วกูตายไหมเนี่ยฮะไอ้สัตว์กูตายไหมน้อง
แล้วเป็นไรแล้วเป็นไรแล้วเป็นไรมึงไอ้บ้าแล้วเป็นไรแล้วเป็นไร แล้วเป็นไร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 
โดนโดนไม้เดียวทำพูดไอ้เหี้ย
อะไรอะไร โว้ย
อะไรอะไรอะไร อะไร
อะไรแล้วมึงทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้แล้วทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้
ร้องดิควาย
มาดิมาดิ
ร้องดิเหี้ย
มาดิมาดิมาดิ
ร้องดิมึงอ่ะไอ้ขยะร้องมึงดิ ร้องดิมึงร้องดิมึง เป็นป้าไอสัตว์เป็นป้าเป็นป้าไอเด็กขี้อ่ะเป็นป้าไอสัตว์เป็นป้า เป็นป้าเฮ้ย เป็นป้าเฮ้ย เป็นไปเฮ้ยไอ้ควายเป็นเป้าไอ้สัตว์เป็นเป้า
แล้วกูตายไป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 เฮีย
แต่เพื่อนมึงตายเพื่อนมึงตาย
แล้วกูตายไปแล้วไอ้สัตว์
กูถามแล้วเพื่อนมึงตายปะล่ะไอ้ควายเพื่อนมึงตายปะล่ะ
ไม้มึงออกปะไม้สัตว์ ไม้มึงออกปะไม้มึงออกปะไม้มึงออกปะฮะไม้
แล้วกูตายไปสัตว์แล้วกูตายปะแล้วกูตายปะล่ะไอ้ควายตายปะล่ะตายปะล่ะไอ้เหี้ยตายปะล่ะไอ้สัตว์ตายปะล่ะโอ้ยโง่โง่เว้ยโง่เว้ยโง่เว้ย
ปืนปืนปืนที่นี่ทำไรปืนที่นี่ทำไร
โอ้ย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  รั่วดิรั่วดิ อย่าโลกดิน้องอย่าโลกดิ
เอาปืนเอามีดลวงนี่เอามีดลวงนี่เอามีดลวงปืนนี่
โอ้ปืนขยะปล่อยไปเลยปืนขยะปืนขยะ
พี่เป็นแก้ปืนหลังหน่อยแก้ปืนหลังดิแก้ปืนหลังดิเอามีดเอามีดลงปืนหลังดิ
โง่ไอ้เหี้ย ตัวโง่เลยสัตว์ตัวโง่เลย มีแต่พวกโง่อะไอ้เหี้ยศูนย์รวมตัวโง่ไอ้สัตว์ศูนย์รวมตัวโง่ไอ้เหี้ยเหี้ยทำเหี้ยอะไรสัตว์ด่าดิด่าดีกากมึงด่าดีสัตว์
มันจะแพ้มันก็ไม่พูด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พูดไม่เป็นหรอกมัน
ไอ้เหี้ยเหี้ยทำเหี้ยไอ้สัตว์มึงด่าดิมึงด่าดิ มึงด่าดิมึงด่าดิ
ป้ามึงหายใจออกป้าไอ้สัตว์มึง
อะไรอะไรมึงอ่ะมึงอ่ะเป็นไรเป็นไร
มึงหายใจ
เป็นไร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 สัตว์เป็นไร เป็นไรไอ้กาเป็นไรเป็นไรไอ้กระจอก เนี่ยเนี่ยเนี่ยชิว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 ไอ้น้องชิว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 ไอ้สัตว์ไอ้ที่เป็นกากไอ้ควายที่เป็นกากไอ้โง่ไอ้เหี้ยตัวโง่เลยสัตว์ไอ้เหี้ยมีตัวตัวรวมสวะเว้ยแก๊งศูนย์รวมสวะไอ้ขยะ ศูนย์รวมขยะไอ้สัตว์ศูนย์รวมขยะไอ้ควายไอ้เหี้ยแก๊งกระจอก
ของจริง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 
แก๊งกระจอกแก๊งกระจอกเว้ย
ของจริงเพื่อนของจริงเพื่อนของจริง
แก๊งกระจอกไอ้สัตว์
ของจริงเพื่อนของ
ศูนย์รวมตัวโง่เลยเฮ้ยศูนย์รวมตัวโง่เลยโง่จัดเลยโง่จัดเลยน้องโง่จัดเลยเว้ย มึงโง่จังวะไอ้ควาย โง่จัดเลยไอ้เหี้ยโง่จัดเลยไอ้น้อง เกิดมาฟรีอีกละเกิดมาฟรี
อย่ารู้จักเลยหนักใจเว้ย
เกิดมาฟรี
เอออย่ารู้หนักอย่ารู้จักเลยหนักใจเว้ย
ไอ้เหี้ยเกิดมาฟรีไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ เหี้ยกากเหมือนเดิมไอ้สัตว์กากเหมือนเดิมเว้ยกากเหมือนเดิมไอ้ควายกากเหมือนเดิม
ไอจอนเตะไอจอน
เว้ยดีเว้ยดีเว้ยดีดิสัตว์ดีดิ
อะไรพื้นได้แรกดีใจป่ะ
เป็นไรเป็นไรเป็นไรร้องดิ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 เว้ยข้างเว้ยไอ้เหี้ยลิงกังไอ้ควายลิงกังข้างดิมึงข้างดิมึงไอ้บ้าข้างดิมึง ข้างดิมึง แต่กูชนะมึงแต่กูชนะมึงแต่กูชนะมึงไอ้เด็กเหี้ยแต่กูชนะมึงไอ้ควายกระจอก เว้ยกากเว้ยกากเว้ยเสียงไปไหนเว้ยเสียงไปไหน เสียงไปไหนเสียงไปไหนโดนกูดิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนกูดิ
หมดแล้วหรอ
โอ้ชิว
หมดแล้วหรอ
กูคนเดียวพอไอ้ควายกูคนเดียวพอ กูคนเดียวพอไอ้เหี้ยลิงนี่ข้างเว้ยไอ้เหี้ยลิงข้างเว้ยควาย เหี้ยตัวกลางเลย ตัวกลางเลยตัวกลางเลยเว้ยไอ้เด็กขี้ยาไอ้สัตว์ฟอร์มแอคไอ้ควาย ฟอร์มแอคไอ้เหี้ยรู้จักพวกกูไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้จักมึงเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยว โดนกูดิไอ้เหี้ยขยะ
ใครเนี่ยเหี้ยเหี้ยเตี่ยว
มึงมึงเป็นใครวะไอ้เหี้ยมาฟอร์มรู้จักพวกกูไอ้ควายกูยังไม่รู้จักมึงเลยไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ทุย ไอ้เหี้ยกากชิบหาย โอ้กูมาร้านเดียวเอาหมดไอ้สัตว์
แตกกันหรือเปล่า
โอ้
ด้วยคนหนึ่ง
ไม่คือผมตายอยู่ในร้านสองคน
โอ้ชิวจัดเลยน้องโหชิวจัดเลยชิวจัดเลยฮัลโหลน้องโหลชิวจัดเลย
มึงปล่อยเลยมึงออกออกร้านมาเลยออกร้านมาเลยไอเพชรไก่เรียน
ผมผมออกมาผมออกมากับพี่จอนแล้วน่ะ
ออกไปเลย
ไอ้สัตว์ทำเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ย
ในวอลมีในวอลมีเก้า
ไอเพชร
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ